ของ หมูกรอบหมูแดงแล้วก็ดูนี่แมงกะพรุนนะฮะ ไม่ใช่ขนมปังหน้าหมูนะฮะอันนี้คือเต้าหู้ทอดนะครับดูมาแบบว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
คลิปนี้เราจะพาทุกคนมากินของอร่อยกันที่ซอยมหาดเล็กหลวงสองราชดำริกันนะครับ จะเป็นร้านอะไรตามมาดูกันเลยจ้า ร้านนี้เขาอยู่ใต้ตึก The Royal Place สอง นะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับกับช่วงกายพาชิมนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่กรุงเทพเนาะก็ถือว่าตรงเนี้ยจุดที่เราอยู่ก็คือราชดำริเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมากินอาหารจีนจ้ากับร้านดังร้านหนึ่งชื่อร้านเชฟแมนนะครับซึ่งอยู่ตรงถนน ราชดำรินะครับเข้ามาในซอยนะครับแล้วก็เป็นซอยมหาดเล็กหลวงสองนะครับก็คือเข้ามาสุดซอยพอเห็นตัวกาน้ำร้อนสีทองเนี่ยแล้วจอดนะครับเข้ามาด้านในแล้วเดี๋ยวจะไปเจอข้างในนะครับซึ่งเป็นร้านอาหารจีนอร่อยมากเดี๋ยวเข้าไปดูกันด้านในเป็นยังไงนะจ๊ะเข้าไป เราก็ได้แล้วนะครับกับอาหารจีนที่เราสั่งมานี่จานแรกสวยงามอลามจิตยาวปรี๊ดเป็นไอ้นี่เลยอ่ารันเวย์เครื่องบินเลยนะฮะอันนี้คือขนมรากบัวนะครับ ส่วนอันนี้ นี่ อันนี้คือขนมผักกาดนะครับนี่แล้วก็อันนี้จะเป็น ในส่วนของ หมูกรอบหมูแดงแล้วก็ดูนี่แมงกะพรุนนะฮะ แล้วอันนี้ที่เราเห็นอยู่นี้ อันนี้จานจานนี้จานนี้ จานนี้ ไม่ใช่ขนมปังหน้าหมูนะฮะอันนี้คือเต้าหู้ทอดนะครับดูมาแบบว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะโอเคแล้วจริงๆแล้วยังสั่งอีกหลายอย่างนะครับแต่ยังไม่มาเสิร์ฟนะฮะเดี๋ยวเราก็กินไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันโอเค ขอเริ่มกินก่อนก็แล้วกันนะครับเรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงเอาขอตัวนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ตัวนี้คือรากบัวนะฮะ กระดาษทิชชู่ยังไม่เอาออกจากจานเลย นะฮะแล้วเราก็จะปากของนะเขามาเสิร์ฟร้อนๆเลยอะ อืมอร่อยมาก ในส่วนนี้ก็คือเขาจะเป็นลักษณะของรากบัวนะที่แบบว่าเอามาเอายัดไส้หมูแล้วก็ เอามาทอดนะอร่อยกินแล้วมันจะมี texture แบบแบบกรอบๆอ่ะแล้วก็หอมหมูด้วย อืมอร่อยเดี๋ยวรอดูจานถัดไปนะ แล้วเราก็ได้แล้วนะครับกับซุปปลานะฮะซึ่งที่นี่น้ำซุปเขาโดดเด่นมากเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเอากระดูกเอาอ่าเป็นน้ำซุปไก่ต้มกับกระดูกปลานะครับแล้วก็เคี่ยวจนน้ำมันเป็นแบบว่าข้นๆเป็นสีครีมอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
ไปปวดมีออนเซ็นแบบออนเซ็นแบบอะไรนะทรายร้อนอะไรไม่รู้ว่ากับออนเซ็นที่ว่าที่ว่ามีอยู่สองที่อ่ะแต่
อืม รสชาติดี นี่เราเราก็เอา
ตายห่าแล้ว
เขามีตัวนี้มาให้นะฮะลองใส่กับ
ต้องกินอันนี้
นี่ซีอิ๊วเขาเนาะซีอิ๊วเขาก็จะมีความ มีความใส่ขิงมานะฮะแล้วก็ใส่
อืมอร่อยอ่ะ
ผัก เราชิมดู
แสดงว่าไม่ใช่เมนูเนี้ยถ้าเรามาห้าคนเราก็จะชิบหายห้าเท่า
อืม อร่อยมาก
ก็มา
สมมติ
มันไม่มันเป็นราคารวมไง ปลาตัวหนึ่งอ่ะ
แล้วทั้งหมดนะครับสภาพก็เหลืออย่างที่เห็นนี่เลยนะครับบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมากนะครับอย่างเช่น ตัวเต้าหู้ กรอบแล้วก็ มีเป็นกุ้งอะนะเป็นกุ้งบดอะกินแล้วทอดแล้วหอมมากแล้วก็อร่อยแล้วก็อย่างเช่นตัว รากบัวก็อร่อย สรุปแล้วอร่อยทุกอย่างนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากกินนะครับก็ตามมาได้นะครับอยู่ตรงราชดำรินี่เองอยู่ตรงถนน ซอยมหาดเล็กหลวงหรอ ซอยมหาดเล็กหลวงสองนะครับก็สามารถแบบว่าเข้ามาแบบสุดซอยแล้วเห็นกาน้ำชาสีทองใหญ่ๆเลี้ยวเข้ามาเลยครับเนี่ยร้านอยู่ตรงนี้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับสามารถมากินกันได้นะครับเอาเป็นว่าท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับเอาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel กับช่วงกายพาชิมครับไปแล้วครับสวัสดีครับกินต่อ อืม
ขอเพิ่มเป็นสามได้ไหมครับพอดีมีเพิ่ม